นี่ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะครับ ทางทิศตะวันทางทิศใต้นะครับ ก็จะมี ภูเขานะครับ ก็จะมี ทุ่งนานะครับ สวนมันสำปะหลังสวนปาล์ม นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปก็จะเป็นภูเขา ภูเขาที่ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นภู ใต้ภู ใต้เท้านะครับ ที่แหลมๆที่มองเห็นนี่ก็จะเป็น ภูวัดถ้ำพระผาป่อง นะครับ ก็อยู่ห่างจากนี้ก็ไม่ไกล นี่นะครับ อันนี้เราอยู่ทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ ที่บ้านนี้ก็จะอยู่ ทาง ทิศตะวันตกของกล้องนะครับ ภูเขาที่อยู่ริมถนนขึ้นไปหน้าบ้านนี่ก็จะ เป็น ภูประสานนะครับ ภูประสานถัดไปก็จะเป็น ภูผายน ถนนที่เรามองเห็นอยู่นี้ก็เป็น ถนน หมายเลขสองสองแปดเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นสามแยกเต่างอยนะครับ ถนนที่มองเห็น แล้วก็ตรงสามแยกตรงไปเลยนะครับ นี้ก็ตรงไปเลย นะครับ สามแยกตรงไปเลยนี้ก็จะเป็น ถนนนะครับ ถนนสองสองถนนสองสามสามเก้านะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีภูเขาเหมือนเดิม นะครับ ก็จะเป็นภูเขา ภูป่าพางนะครับ ภูป่าทาง ถนน ตรงไปนี้ก็สองสองแปดเจ็ดนี้ก็จะไป ถึงทางหลวงดงหลวงนะครับดงหลวง ห้าสิบแปดกิโลครึ่งนะครับ จากสามแยกไป ตรงนี้สามแยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงไปนี้ก็จะเป็น ถนนหมายเลขสองสามสามเก้านะครับ ก็จะตรงไป อ่านี่ก็จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับถนนนี้ไปทางด้านทิศเหนือ ไปดงหลวงนี่ไปด้านทิศตะวันออกนะครับ ไปเขาวง ก็จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับอันนี้ก็จะเป็นถนน สองสองแปดเจ็ดนะครับความยาว แปดสิบสองกิโลเมตรนะครับ ก็จะไปจด ทางหลวงหมายเลข สองสองเก้าหนึ่งนะครับ ถ้าไปทางทิศ ตะวันตกนะครับจะไปออกเขาวงนาคู ห้วยพึ่งสมเด็จ กาฬสินธุ์นะครับ ยางตลาด มหาสารคาม ขอนแก่นออกไปนู่นนะครับ ถ้าไปด้านซ้ายทางเขาวงก็จะไปเขาวง นะครับโพนทอง ไปเขาวงโพนทองไปถึงไปไปเขาวงกุฉินารายณ์ ถึงกุฉินารายณ์เลี้ยวซ้ายนี่ก็เป็นเป็นตัดผ่านถนน หนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง นะครับถ้าตรงไปก็จะเป็นถนน สองสองเก้าหนึ่งไปถึง โพนทองนะครับโพนทอง จากกุฉินารายณ์ไปห้ากิโลนี่ก็จะเป็น ทางด่วนนะครับมุกดาหารพิษณุโลกนะครับ มุกดาหารพิษณุโลกนี่นะครับ ก็จะไปแบบนี้นะครับ ผ่านไปก็จะเข้า จากนี้ไปก็จะเป็น สามแยกกวนบุญไป เขาวง นะครับเขาวงนี้ สามสิบกิโลไป กุฉินารายณ์นี้ห้าสิบกิโลนะครับกุฉินารายณ์ ห้าสิบกิโลนะครับ แล้วก็ไปโพนทองนี่ก็ เจ็ดสิบแปดกิโลนะครับ เนี่ยครับโพนทองแล้วก็ออกไปโน่นทางเสลภูมิ เข้า เสลภูมิร้อยเอ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงได้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับป้ายที่เห็นสีเขียวๆนี้เขาเรียก สามแยกเต่างอยนะครับเอาชื่ออำเภอนะครับ หมู่บ้านธรรมดาในสามแยกนี้ก็จะอยู่ตรงระหว่าง บ้านกวนบุญหมู่ห้านะครับตำบลจันเพ็ญ อำเภอเต่างอยจังหวัด สกลนครนะครับ นะครับแล้วก็ ก็จะเป็นบ้านขัวสูงนะครับห่างจากบ้านขัวสูงนี่สามกิโล ห่างจาก บ้าน กกอกนี่สี่กิโลนะครับ ตรงสามแยกนี่ห่างจากกนบุญ โลครึ่งนะครับ คลิปนี้จบลงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นแล้วนะขอบคุณครับสวัสดีครับ